สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมพามาชมสวนลุงฮุยนะครับ เป็นสวนเกษตรแนวผสมผสานนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อยู่ภายในตัวอำเภอเมืองกำแพงเพชรเลยนะครับ ที่สวนนี้ก็จะปลูกผลไม้หลากหลายชนิดนะครับ ปนๆกันนะครับ มี ส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนนะครับ มีทั้งพันธุ์พวงมณีนะครับ หมอนทอง แล้วก็ชะนีนะครับ แล้วก็จะปลูกปนๆกับพวกเงาะมะไฟ นะครับ แล้วก็ กระท้อนนะครับ หลากหลายนะครับ มังคุดก็มีนะครับ ตอนนี้เป็น วันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ทุเรียนก็ เมื่อกี้นี้สอบถามเจ้าของสวนนะครับ ก็ ที่เก็บได้แล้วก็จะมี พันธุ์ชะนีนะครับ เก็บได้แล้วทางสวนขายอยู่ในราคากิโลกรัมละ 120 บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านใดสนใจที่จะ มา ซื้อพันธุ์ หมอนทองนะครับ เห็นเจ้าของสวนบอกว่าจะเก็บได้สักประมาณช่วงประมาณปลายๆเดือนนี้นะครับ หมอนทองเห็นว่าอยู่ที่ราคาโลละประมาณ160 บาทนะครับ เงาะที่นี่มี2สายพันธุ์นะครับ เป็นเงาะโรงเรียนแล้วก็ เงาะสีชมพูนะครับ ที่สวนแห่งนี้ปลูกทุเรียนมาก็ ประมาณสัก50 ปีได้แล้วนะครับ จากต้นที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ ผมสังเกตดูน่าจะมีทุเรียนอยู่ประมาณสักร้อยกว่าต้นได้นะครับ แต่ละต้นก็ ติดลูกประมาณนี้นะครับ บรรยากาศในสวนค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นเงาะนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บได้บ้างแล้วนะครับ แล้วก็บางส่วนก็จะยังเนี่ยครับลูกยังเล็กอยู่ก็มีนะครับ เจ้าของสวนบอกว่าปีนี้เขา ออกไม่พร้อมกัน แล้วก็แก่ไม่พร้อมกันนะครับ ก็ทยอยเก็บนะครับ ส่วนที่แก่แล้ว ก็มีนะครับ ผมจะค่อยๆพาเดินชมบรรยากาศในสวนนะครับ หลักๆเลยเท่าที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ทุเรียนเป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็มีเงาะนะครับ ที่จะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทุเรียนหมอนทอง เห็นเจ้าของบอกว่าอยู่ข้างหน้านี่นะครับ การปลูกเห็นไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นเงาะนะครับ แล้วก็ข้างๆกันด้านนี้เลยก็จะเป็นทุเรียนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าพันธุ์อะไร นะครับ เขาก็จะติดลูกประมาณอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะ ครับสำหรับตรงนี้ผมพามาดูบริเวณด้านหน้าสวนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ จะติดค่อนข้างดกเลยนะครับ ในจังหวัดกำแพงเพชรของเรานะครับ ก็มีการปลูกทุเรียน ได้นะครับนี่ได้ผลผลิตเลย นะครับ ลูก เนี่ยครับประมาณนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ การให้น้ำนะครับ ผมสังเกตดูก็จะเป็นระบบสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ เมื่อปีที่แล้วผมก็มาครั้งหนึ่งนะครับ แต่ ยังไม่ได้เริ่มทำวิดีโอนะครับ ก็เลย ปีนี้ก็เลยลองเข้ามาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อว่าจะได้ทำวิดีโอให้ เพื่อนๆได้รับชมกันว่า อย่างในจังหวัดกำแพงเพชรหรือว่าจังหวัดของเราเนี่ยก็สามารถที่จะ ปลูกทุเรียนได้ แล้วก็ดูแล้วก็ ไม่น่าจะ ยากมากนะครับ ก็ต้องลองดูกันนะครับเผื่อคนที่สนใจลองเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ ภายในสวน ที่นี่นะครับ เจ้าของสวนเปิดให้เข้าชมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็สามารถเดิน ดูได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ เงาะบางส่วนก็จะเริ่มเข้าสีแล้วนะครับนี่ สีแดง นะครับ แก่แล้วนะ เนี่ยปลูกคู่กันอยู่อย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับ สำหรับหลายๆท่านที่อยากจะ ลอง ทำเกษตรแนวผสมผสานดูนะครับ จะให้ดูด้านนี้ นี่นะครับ แล้วก็ต้นนี้ผมเห็นว่าเขาดกมากเลย นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ดูนับดูด้วยสายตาก็อยู่ประมาณสัก20กว่าลูกได้นะครับ ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ผมพามาดูระบบน้ำในสวนนะครับ ก็จะเป็นการให้น้ำเป็นน้ำบาดาลนะครับ ใช้มอเตอร์นะครับ สูบขึ้นมาแล้วก็ ต่อเข้า ท่อ PVC เลยนะครับ เป็น PVC ขนาดหน้า3นะครับ แล้วก็ต่อตรงเข้าสวนเลย ก็คือจะแยกไปเป็นทั้ง ระบบของสปริงเกอร์ แล้วก็ แบบปล่อยเข้าร่องสวนเลยนะครับ ด้านข้างบ่อก็จะมีทุเรียนนะครับ ก็จะเป็นแนวสวนผสมแบบนี้นะครับ ด้านนี้ผมพามาดูต้นมะไฟนะครับ แต่ปีนี้ก็ให้ผลผลิตประมาณนี้นะครับ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ให้เห็นไอเดียว่าเราสามารถที่จะปลูกให้เขาอยู่ด้วยกันได้นะครับ เนี่ยครับปลูกปนเลยจริงๆครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนต้นนี้ค่อนข้างดกเลยนะครับ ถ่ายย้อนแสงอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวมีต้นนี้อีกต้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะอ้อมไปด้านมุมนู้นนะครับ เนี่ยนะครับ เจ้าของสวนบอกว่าปีนี้เขาไม่ได้ติดครั้งเดียวทั้งหมดนะครับ เขาทยอยติด แล้วก็ไล่แก่บ้างอ่อนบ้างนะครับ เห็นว่าก็ตัดยากหน่อยว่างั้น ที่นี่เขาใช้วิธีขายเองนะครับ ก็จะมีลูกค้าเข้ามาชมสวนแล้วก็ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปนะครับ เราเห็นได้เลยว่าทุเรียนนี้ก็ติดทุกต้นเลยนะครับ นะสำหรับบริเวณนี้ก็จะเป็นด้านท้ายสวนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนที่มีการปลูกเงาะโรงเรียนเป็นแบบเงาะโรงเรียนล้วนเลยนะครับ ไม่ได้มีพืชชนิดอื่นมาผสมปนนะครับ พื้นที่ทั้งหมดของสวนเนี่ยนะครับ เจ้าของสวนบอกว่าอยู่สักประมาณ20ไร่นะครับ เงาะโรงเรียนที่นี่ขายสดๆจากสวนกิโลกรัมละ40 บาทนะครับ แวะมาชมมาอุดหนุนกันได้นะครับ ที่สวนเกษตรลุงหุยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นต้นมังคุดนะครับ ก็จะมีการติดลูกนะครับ ส่วนด้านบนต้นก็นะครับ จะเห็นว่าเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการติดลูกของมังคุดค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แต่เขายังไม่เข้าสีนะครับ ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้เห็นลองกองต้นนี้นะครับ ก็เลยลองเดินเข้ามาบริเวณใต้ต้นเขานะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาก็ติดผลนะครับ นี่มีบางส่วนก็เริ่มแก่แล้วนะครับ บางส่วนก็ยังเป็นผลอ่อนอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ ด้านนู้นกิ่งนู้นก็จะติดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูนะครับ ด้านบนสุดเลย ก็แก่แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็สามารถปลูกในพื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชรได้นะครับ นี่ด้านนี้ก็จะเป็น กระท้อนนะครับ ลองกองนะครับต้นนี้ที่แทรกอยู่ตรงกลางนี่เป็นลองกองนะครับ แล้วก็อยู่ข้างๆกันเลยก็คือเงาะนะครับ นี่ เงาะก็เริ่มแก่นะครับ แล้วก็ติดกันเลยก็จะเป็นมะไฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะไฟ ร่มรื่นนะครับ สำหรับคนที่ชอบการเกษตรเนี่ยเดินเข้ามาแบบเพลินๆดู มีผลไม้หลากหลายนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามา เที่ยวชมแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันซื้อของฝากนะครับ ได้นะครับ ที่สวนเกษตรลุงฮุยนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับ ก็มีผลไม้หลากหลายนะครับเข้ามาในช่วงเดือนประมาณเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้วันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับแล้วก็สวัสดีครับ